ข้อ 8 นะคะ มีจำนวนจริงเซตาใดหรือไม่ที่ทำให้ f sec เซตาน้อยกว่า 1 เรามาดูกันก่อนว่า เซตา sec เซตานี้คืออะไรนะคะ sec เซตา ก็คือเศษ1ส่วน cos เซตานั่นเอง ซึ่งเราทราบอยู่แล้วใช่ไหมคะว่า cos เซตา มีค่าอยู่ระหว่าง -1 ถึง 1 นะคะ ดังนั้น f cos เซตา มีค่า น้อยกว่า เท่ากับ 1 นะคะ แต่ในโจทย์เขาบอกว่าเป็น sec เซตาซึ่ง sec เซตาคือเศษ1ส่วน cos เซตาใช่ไหมคะ ดังนั้นเศษ1ส่วน cos เซตา ใช้ absolute จึง และ ขอย้อนกลับไปข้างบนแป๊บหนึ่ง f cos เซตาเนี่ยจะต้องมากกว่าเท่ากับ 0 ด้วยใช่ไหมคะ ดังนั้น f cos เศษ1ส่วน cos เซตาจึงมีค่าอยู่ระหว่าง เศษ1ส่วน0และ1ซึ่งเศษ1ส่วน0เนี่ยคืออะไรเศษ1ส่วน0มันจะหาค่าไม่ได้หรือก็คือ infinity ใช่ไหมคะ และมี1ส่วน1ก็คือ1จะต้องสลับด้านกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย f sec เซตา จึงมากกว่าเท่ากับ1และ น้อยกว่าเท่ากับ infinity ซึ่งก็คือมากกว่าเท่ากับ1นั่นเองนะคะ แต่ในโจทย์เขาบอกว่ามีจำนวนจริงเซตาใดหรือไม่ที่ทำให้ sec เซตาน้อยกว่า1น้อยกว่าและไม่มีเครื่องหมายเท่ากับด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย จาก ที่เราทราบมา ตั้งแต่แรกเลยนะคะว่า cos เซตามีค่าเท่ากับมีค่าอยู่ระหว่าง-1ถึง1เนี่ย มี แล้วถ้ามาเป็น sec เซตาเนี่ย f sec เซตาจะมีค่ามากกว่าเท่ากับ1เสมอเนี่ยดังนั้นจากการที่เขาบอกว่าจะมีค่าน้อยกว่า1เนี่ยจึง ไม่จริงนะคะก็คือไม่มี นะคะตอบได้ว่าไม่มีเพราะว่าจากการที่เราแปลงรูปมาเรื่อยๆนะคะตามข้อกำหนดของ cos เซตาเลยนะคะ ซึ่งก็คืออยู่ระหว่างมีค่า cos เซตามีค่ามากกว่าเท่ากับ-1และน้อยกว่าเท่ากับ1นะคะเมื่อทำเป็น sec เซตาซึ่งคือส่วนกลับของ cos เซตาเนี่ยก็จะได้ sec เซตาเนี่ยจะต้องมีค่ามากกว่าเท่ากับ1เสมอนะคะในกรณีที่ใส่ absolute นะคะจะต้องมีค่าเป็นบวกตลอดอยู่แล้วนะคะ จากข้อ 8 นี้เนี่ยก็จะต้องใช้ความรู้ก็คือในเรื่องของการแปลงเซกเซตาเป็นเศษ1ส่วนคอสเซตาและรู้ค่าของคอสเซตานะคะว่ามีค่าอยู่ได้ในช่วงใดแล้วก็ การ ในเรื่องของจำนวนจริงที่จะต้อง เปลี่ยนเครื่องหมายน้อยกว่าเท่ากับมากกว่าเท่ากับอย่างไรนะคะแล้วก็ต้องย้ายข้างมานะคะในกรณีของการกลับเศษเป็นส่วนนะคะแล้วก็ใส่ absolute จะมีค่ามากกว่าเท่ากับ0เสมอนะคะ